สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel String
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Channel String Play
นี่มันยุคของ 2A เว้ย
หากคุณกำลังมองหาโยโย่ไว้ใช้ฝึกเล่น ตั้งแต่แบบขำๆไปจนถึงระดับจริงจัง
ฉันจะเป็นแชมป์โลก
แต่ไม่มั่นใจว่ารุ่นไหนจะใช้ฝึกได้จริง หรือจะโดนจกตาหรือไม่
เอาให้ตาฉัน
ให้คุณมองหา StringPlay เพราะพวกเราได้คัดเลือกโยโย่คุณภาพดีมาให้คุณเลือกซื้อไปฝึกกันแล้ว
และนอกจากลูกโยโย่แล้วก็ยังมีอะไหล่และอุปกรณ์เสริมต่างๆอีกมากมายด้วยนะ เยี่ยมไปเลย
คลิกเข้ามาได้เลยที่ Facebook Fanpage StringPlay V2 หรือใน Shopee Search หา StringPlay Yoyo Shop ดูร้านให้ดี เพราะช่วงนี้มีคนแอบอ้างชื่อเราบ่อยมาก ก็ทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร
ไม่รู้ แต่ถ้าอยากรู้ว่าร้านไหนของจริง
คลิกลิงก์ที่ description box ด้านล่างได้เลยครับผม
วันนี้เรามากันในการสอนโยโย่ประเภท 2A
2A
Double Loop นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่ฮานจะทำหน้าที่สอนนะฮะ แต่ว่าคลิปนี้นะครับจะเป็น EP 0
EP 0 ปูพื้นฐานเริ่มต้นของการเล่น 2A
เล่น 2A นั่นเองครับ เป็นเรื่องแบบว่าเราต้องรู้อะไรบ้าง
เราจะต้อง ก่อนที่เราจะเริ่มฝึกท่าแรกอะไรอย่างเงี้ยจะต้องรู้อะไรที่เป็นพื้นฐานของตัว 2A บ้าง
ตั้งแต่วิธีการผูกเชือกวัดความยาวเชือกอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
การเลือกโยโย่ด้วยนะครับผมก็อย่าง
ใช่
2A เนี่ยก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าเป็นประเภทที่เน้นการควง
ประมาณนี้นี่คือการควงอ้อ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 
ก็คือ 2A เนี่ยจะเล่น ประมาณนี้
ใช่อันนี้คือ 2A
โอเคทีเนี้ยมาดูกับว่าโยโย่เราต้องใช้โยโย่รูปทรงแบบไหนครับพี่ฮาน
สำหรับการเล่น 2A นะครับเราจะต้องใช้โยโย่รูปทรงที่เป็น Imperial เท่านั้นเลย
เท่านั้นเลยใช่ไหม
เท่านั้นเลยใช่เพราะว่ามันจะง่ายต่อการควบคุมลูกในการลูปหรือการควงนั่นเอง
แล้วถ้าเกิดเราใช้เป็นรูปทรง butterfly อ่ะ
เดี๋ยวเราจะลองทดลองให้ดูว่าถ้าสมมุติว่าเราฝึก 2A เนี่ยแต่เราใช้ลูก Butterfly เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่า 2A เนี่ยโยโย่ที่ใช้ต้องเป็นแบบ responsive
ใช่มันจะต้อง
ก็คือโยโย่ที่
สามารถกระตุกเนี่ยกระตุกแล้วต้องขึ้นมือเลยนะ
เอาถึงจะใช้ได้
นี่คือลูก 2A
แบบก็แบบเนี้ยแบบนี้ก็กระตุกได้เนี่ย butterfly ด้วยก็กระตุกได้เหมือนกันเนี่ย
อ้าว
ไอ้สัสอย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
แบบนี้เนี่ยก็คือรูปทรงอ่ะมันไม่ได้ต่อให้มันกระตุกกลับได้ก็จริงแต่ว่ารูปทรง butterfly อ่ะมันไม่เหมาะกับการเล่นท่า loop
จริงเหรอ
ใช่
เอ๊ะแต่มันกระตุกได้นะเดี๋ยวให้พี่ทำให้ดูได้ปะล่ะ
ใช่ ได้เดี๋ยวลองทำให้ดู
แล้วพอมันเป็นลูก 2A แล้วยังไงต่อถ้าจะเล่น 2A มันก็ต้องเล่น2มือถูกป่ะ
ใช่อันเนี้ยเราจะพูดถึงพื้นฐานของ 2A แล้วนะไม่ใช่พื้นฐาน basic เป็น basic อะแต่เป็น basic ของ 2A ซึ่ง 2A หมายถึงการเล่นโยโย่รูปทรง Imperial 2 มือ
สองมือ
ใช่ 2 มือ ถ้าเล่นมือเดียวเนี่ย เราก็ไม่เรียกว่า 2A นะเราก็จะเรียกว่าเป็นแบบการเล่นแบบท่า basic แต่ 2A เนี่ยก็คือต้อง 2 มือละ
แต่ถ้าฝึกทีละมือก็ได้ แต่ถ้าเวลาเล่นจริงๆก็ต้องสองมืออยู่ดี
เรา ใช่เราสามารถฝึกทีละมือก็ได้ หรือจะฝึก 2 มือก็ได้อันนี้แล้วแต่เลย แต่เวลาการเล่นเนี่ยการคิดคะแนนเนี่ยจะมีคะแนนก็ต่อเมื่อทั้ง 2 มือเนี่ยมีท่าใช่มันขยับนั่นเอง
มันขยับ โอเค แล้วสองลูกควรเป็นลูกเดียวกันปะ
สำหรับการเล่น 2A นะครับ เราแนะนำให้ใช้ลูกที่เป็นแบรนด์เดียวกันทั้งคู่เลยเหมือนกันรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันด้วย
คนละสีได้เนี่ยคนละสี
แต่คนละสีได้
คนละสีได้แล้วแต่ชอบเลยว่าแบบเราอยากได้สีไหนสีไหน แต่รุ่นเนี่ยอยากให้เป็นรุ่นเดียวกัน
ถ้ารุ่น A ก็ A เลย
ใช่ เพราะว่าการฝึกเนี่ยเหมือนถ้ามันคนละรุ่นใช่ไหมน้ำหนักก็ไม่เท่ากัน
อือฮึ อือฮึ
การฝึกเนี่ยมันจะยากขึ้นแบบสมองซ้ายเราจะแบบ <laughs> ไอ้เหี้ยลูกนี้มันเบานะ ลูกนี้มันหนักนะ
รุ่นนี้มันหนัก
อะไรเงี้ย การออกแรงแต่ละมืออ่ะมันใช่มัน
มันจะไม่เท่ากัน มันจะทำให้เราแบบเหมือน control ยากขึ้น
ใช่เราจะสับสนมากเลย เวลาในการเล่น
เหมือนที่เคยยกตัวอย่างไว้ว่าเหมือนใส่รองเท้าสองข้างอ่ะ แต่คนละรุ่นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เวลาเดินได้แต่เดินจะเป็นอย่างนี้
มันเดินได้เหมือนกันแหละ มันจะแบบแปลกๆวะ
<laughs> เดินก็จะอย่างนี้
<laughs> ทีนี้ลูกต้องเหมือนกันใช้เป็นรูปทรง
ใช่
Imperial เท่านั้น แล้วก็มาเรื่องของเชือก
เรื่องของเชือกเราจะสังเกตว่าเชือกของ 2A ที่เราเล่นกันสมัยนี้เนี่ยจะสั้นกว่าทุกๆ
อือฮึ
division ที่เราเห็นเลย
คือปกติที่โยโย่ที่เคยอธิบายไปเวลาเราวัดเชือกเนี่ย
ใช่
basic เลยเราจะวัดกันถึงสะดือ
เริ่มที่ประมาณสะดือกำลังเป็นแบบจุดเป็น standard เป็น standard
เริ่มที่ประมาณสะดือ โยโย่คือโยโย่ division อื่นๆก็จะประมาณสะดือ
ใช่เริ่มที่สะดือ
มี 2A นี่แหละ ที่มันควรจะสั้นลงนะครับ
ใช่มี 2A เนี่ย 2A มันสั้นลงจริงๆ
มันต้องสั้นกว่าเพราะถ้า
ใช่ มันต้องสั้นกว่า
ระยะสะดือนี่คือยาวมาก
ยาวถือว่ายาวมากเหมือนเป็นการเล่น
จะรู้สึกว่ายาวมาก
2A ของสมัยก่อน ถ้าเราไปดูสมัยก่อนมันยังไม่มีท่าเยอะแยะไงเขา loop อย่างเดียว จะเห็นว่าแบบเชือกมันยาวมาก loop อย่างเงี้ย เออเออเออยาวมากเลยแต่ว่าเล่นได้แค่ loop อย่างเดียวไงพอเราจะไปเล่นแรปเล่นอะไรอย่างเงี้ยลำบากมากเล่นไม่ได้ใช่
มันลำบากมาเพราะว่าเหมือนวงตีวงยากกว่า
ใช่การตีวงมันช้ากว่าลูกมันจะมาเนี่ยมันช้า ใช่
แต่นั้นก็คือก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ต้องฝึกไปอีกระดับหนึ่งแต่เบื้องต้นก็คือเชือกนี้ก็ต้องสั้น
ใช่ ใช่ เชือกจะสั้นกว่า จะเริ่มประมาณ
ประมาณ
ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยออกมานะครับ เราใส่เชือกแล้ว พื้นฐานการวัดเชือกทั่วไปเนาะเราใส่เชือกปุ๊บ เราเอาโยโย่ไว้ที่พื้น เอาเท้าหนีบไว้ แล้วก็ดึงเชือกขึ้นมา เราลองวัดตั้งแต่
เราต้องทำการยืดเชือกก่อนไหม
อันเนี้ยแล้วแต่เทคนิคคน
แล้วแต่เทคนิคเลยใช่ไหม
ใช่ บางคนชอบเชือกนุ่มๆอ้วนๆ feel นุ่มๆ เวลา loop
ถ้าเชือกไม่ยืดเดี๋ยวมันจะดึงๆหน่อย
ใช่ มันจะดึงๆหน่อย บางคนชอบแบบนั้น แต่ข้อเสียคือมันอาจจะ
ยืด
ยืดดึงอะ feel มันดึงใช่ feel มันดึงแล้วพอสักพัก
มันจะดึงแล้วก็ มันจะเริ่มยืดออกไปอีก
ใช่มันจะยืดออกไปอีก บางคนเขาก็จะยืดเลย อย่างส่วนตัวก็จะแบบแค่เบาๆอ่ะ
ใช่
ไม่ได้ยืดหนักมาก ยืดตึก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 นิดนึง
ตึ้งตึ้งตึ้งโอเค
เป็นการ warm เชือกแรกๆนั่นเอง
อันนี้ก็ต้องไปลองดูว่าชอบ feel ไหนนะครับ
ใช่ใช่โอเค เรื่องความยาวนะ
ความยาว
ความยาวอ่ะ เราจะวัดตั้งแต่พื้นใช่ไหม เราหนีบขาไว้ แล้วก็วัดเชือกขึ้นมา มันจะอยู่ตั้งแต่เริ่มประมาณ โคนของ
มันเป็นอะไรที่มันเป็นจุดที่เรียกยากมากเอาไปว่า
เราไม่รู้ว่าจุดตรงนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
เป็นเป้า
เป้า
ตรงโคนเป้าของเรา
โคนของ
เป็นจุดเริ่มต้นอ่ะ เป็นจุดเริ่มต้น
โคนอารยธรรมของเราครับ นี่คืออารยธรรมของเราโคนอยู่ตรงไหนนะถ้าไม่ใช่โคนก็ประมาณขอบกางเกง
แต่ตอนแรกก็จะใช้คำว่าขอบกางเกงแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนใส่โหลดแค่ไหนไง
ใช่บางคนฮิปฮอปเนี่ยเดี๋ยวนี้ฮิปฮอป
ใส่โหลด
กางเกงผมอยู่นี่โอ้โหเชือกมามันสั้นเหลือแค่นี้
บางคนใส่กางเกงเน้นเอวสูงขึ้น
ฮิปปี้บางคนบอก
สูงกว่าสะดือ
ผมใส่ฮิปปี้ครับ
สูงกว่าสะดืออีกทีเชือกมันยาวเลย
เชือกมันยาว
ถ้าเกิดคุยกันแบบบ้านๆแบบเวลาเราคุยกันในคลับเลยนะเวลามัดเชือกก็จะบอกว่าอยู่ตรงโคนหำอ่ะ
ใช่ เราใช้คำนี้
อยู่ตรงโคนหำนะครับ
เชือก พอผู้ปกครองหันไปประมาณโคนหำ โอเคโคนหำอยู่ไหนจับโคนหำโอเคพี่ตัดเชือกให้ชึบเรียบร้อย
โคนหำโคน มาถึงจุดตรงนั้นแล้วเนี่ยคือเราจะมัดห่วงตรงนั้นเลย
ไม่อันนี้แล้วแต่ละเราจะให้เริ่มเราจะเริ่มคือเราวัดตั้งแต่ตรงนั้นตรงโคนเราพูดถึงโคนแล้วกันโคนตรงโคนจนถึงประมาณไม่เกินสะดือถ้าวัดเป็นเซนติเมตรอ่ะเราคิดว่ามันประมาณ1 เมตรนิดๆอ่ะ
1 เมตรนิดๆนะ
1 เมตรนิดๆ
คือมันจะมี range ของมันอยู่เราต้องไปลอง adapt ดูว่าความยาวประมาณไหนมันคือเหมาะกับเราเพราะว่าแต่ละคนสูงไม่เท่ากัน
ใช่แต่ละคนสูง
บางคนสูง2 เมตรอย่างเงี้ยวัดออกมาเมตรกว่าคือแม่งสั้นไปเลย
ใช่
อะไรอย่างนี้นะ
แต่ก็นั่นแหละให้ลองประมาณนั้นมันน่าจะเป็น standard ที่ดีที่สุดแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ก็ลองวัดดูแต่ละคนมันจะ นั่นแหละมันเป็นจุดที่ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะความยาว
หมายถึงอะไรเชือก
เชือก
หมายถึงเชือก
โอ้ยคิดดีไม่ได้เลย แต่ว่าทีเนี้ยพี่ฮานก็จะแนะนำให้นะครับว่าเชือกเนี่ยพอเราตัดออกมาบางคนก็แบบเฮ้ย แล้วยังไงคือดีที่สุดยังไงคือพอดี
เราตัดถูกแล้วหรือเปล่าเราตัดยาวไปไหมเราตัดสั้นไปไหม
แล้วจะรู้ได้ยังไง
จะรู้ได้ยังไงมันจะรู้จากตอนที่เราเริ่มฝึกท่า loop the loop ก็คือท่า loop the loop คือท่านี้ อันนี้เนี่ยถ้าเชือกของเราเนี่ยมันยาว
ยาว
เกินไป
ยาวเกินไปนะ
การ loop the loop เนี่ยองศาของลูกอ่ะ มันจะตกมันจะพุ่งลงไปอย่างนี้
มันจะมุดลงจะรู้สึกได้ว่าลูกอ่ะมันไม่ได้พุ่งไปข้างหน้า
ใช่มันเหมือนเราจะต้องแบบงัด
ใช่เหมือนเราพยายามงัดมันขึ้นมา
เหมือนเราใช้แรงเยอะกว่าในการ loop
แต่ถ้าเชือกสั้นเกินไปล่ะ
ถ้าเชือกสั้นเกินไปจากที่มุดใช่ไหมอันนี้คือจำง่ายๆเลยถ้าเชือกยาวมุดเชือกสั้นลูกก็จะเหินขึ้นเหินมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยยิ่ง loop มันก็จะแบบเฮ้ยทำไมมันขึ้นไปบนฟ้าวะทำไมมันขึ้นไปบนฟ้าวะ
ใช่มันจะเป็นประมาณนั้นแล้วก็
ใช่
ส่วนอันที่พอดีที่สุดเนี่ยคือลูกมันจะพุ่งไปด้านหน้าตรงๆเลย
ใช่ถูกต้อง
เหมือนแบบว่าเราเล็งไปข้างหน้าอย่างเงี้ยเราพุ่ง forward pass ไปมันก็จะแบบไปข้างหน้าเรา มันจะรู้สึกได้เองว่ามันไม่เชิดมันไม่ดิ่งเลยมันจะแบบตรงกลางแล้วมันจะมีความรู้สึกที่เล่นง่าย
ใช่ใช่
ลุกง่ายที่สุดนะครับ
และนี่คือหน้าสรุปนะครับสำหรับผลลัพธ์ของเชือกในความยาวต่างๆนะครับก็ลองไปปรับกันดูนะครับให้ได้ความยาวที่พอดีที่สุดนะครับผม
และก่อนที่เราจะเริ่มปาโยโย่กันนะครับสำหรับห่วงเชือกเนี่ยห่วงแรกที่เราทำขึ้นมานะครับเราจะยังไม่เอาใส่นิ้วนะฮะเพราะว่าเป็นห่วงที่เป็นปมตายนะครับมันจะไม่สามารถปรับขยายขนาดได้นั่นเองนะครับคือถ้าเกิดเรามัดห่วงเนี่ยเล็กเกินไปนะครับเราก็จะไม่สามารถใส่เข้าไปที่นิ้วของเราได้นะครับหรือถ้าเกิดเรามัดออกมาแล้วมันใหญ่เกินไปเนี่ยมันก็จะหลวมกว่านิ้วเรานั่นเองนะครับก็เวลาที่เราปาโยโย่เนี่ยลูกมันก็จะหลุดออกไปจากนิ้วเราเลยนั่นเองนะครับก็อาจจะสร้างความเสียหายให้กับโยโย่ของเราได้นะครับรวมถึงสิ่งของรอบตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับห่วงที่เราจะมาใส่นิ้วเนี่ยมันจะเป็นห่วงที่เราต้องทำการสอดเชือกส่วนที่เหลือเข้าไปในห่วงเชือกก่อนนะครับลักษณะนี้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยให้ดึงเชือกออกมาจากห่วงนะครับแล้วทีนี้มันจะได้ห่วงที่สามารถปรับขนาดได้นั่นเองนะครับผมจะเล็กจะใหญ่ได้หมดเลยนะครับและให้เอาห่วงอันนี้นี่แหละครับมาคล้องที่นิ้วของเรานั่นเองนะครับให้เราดึงให้ตึงนะครับให้มันรัดแน่นพอสมควรนะไม่ต้องไปดึงรัดจนนิ้วเขียวนิ้วม่วงกันนะครับผมเอาแค่ให้มันเกาะติดกับนิ้วเรานะครับใส่เป็นนิ้วกลางข้อกลางนะครับผมจะเป็นข้อนิ้วที่เหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับการเล่นโยโย่นั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้เรารู้ประเภทลูกความยาวเชือกทุกอย่างแล้ว ก่อนจะเริ่มฝึก 2A เลยเนี่ยท่าที่เราต้องรู้คืออะไร
ท่าแรกที่เราแบบต้องรู้เลยในการฝึก 2A ก็คือ forward pass
forward pass
ใช่ forward pass คือการทำแบบนี้
คือการคว่ำมือ
คว่ำมือปาแล้วก็หงายมือรับ เฮ้ย นี่คือ forward pass มันคือท่า basic ของ
basic
basic เลยอะที่แบบคนฝึกก็คือforward pass break away อะไรอย่างเงี้ย around the world
ใช่ มันคือท่านั้นแหละ
ใช่คือท่านั้นแหละ
แต่แค่ จริงๆ loop the loop เนี่ยก็เป็นท่า basic เหมือนกัน
ใช่
ก็คือในท่าสุดท้ายของ basic ทั้งหมดเลยเนี่ย 30 ท่าเนี่ยก็คือ loop the loop คือปิดท้าย
ใช่
แต่สำหรับ loop the loop สำหรับ double A นี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างนะครับ
เพิ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นนะนั่นคือเพิ่งแบบ
ใช่
basic นะครับ เพิ่งเริ่ม basic ของ 2A เลยคือการ loop the loop ตอนเนี้ยสิ่งที่ต้องรู้ก่อนที่เราจะ loop เป็น คือเราต้องรู้วิธี forward pass กับ throw down
throw down throw down ไม่เหมือน long sleeper นะ
ไม่เหมือน ต่างกันไง
long sleeper เนี่ยคือการปาให้ลูกมันหมุนฟรีแบบนี้นะครับ แต่ throw down เนี่ยคือการปาแล้วให้ลูกเด้งกลับขึ้นมือเลย
เออจังหวะเดียว แล้วมันจะพัฒนาต่อท่า milk the cow
ใช่
สำหรับ throw down ก็คือท่านี้ รีดนมวัว milk the cow นะเหมือนนะ
milk the cow นะครับ
รีดนมวัวจิ๊ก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 แต่อันนี้เรียกว่า loop
loop the loop
มันจะคนละทิศทางกัน milk the cow จะลง loop จะขึ้นทางนี้
แล้วสำหรับ forward pass กับ throw down เนี่ยมันเหมือนกันตรงที่ว่ามันเป็นการที่ปาไปแล้วลูกกลับเลยใช่ไหม
ใช่ปา
แต่มันจะมีการที่ปาในทิศทางเดียวกันแล้วลูกฟรีด้วยเหมือนกัน ก็คือ around the world
อ่ะ around the world ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่สำคัญ
นี่คือ around the world นะครับ
อันนี้คือแบบ basic ธรรมดาเลยปุ๊บแล้วก็เก็บ
basic เดียวกับ forward pass คือการคว่ำมือปาและหงายมือรับ
ใช่ใช่
แต่แค่เราไม่ได้ทำให้มันพุ่งไปอย่างเดียวเราลากให้มันหมุน
ใช่เราลากให้มันหมุนนี่แล้วพอเราเก่งๆ มันก็จะ เป็นควายๆอะไรแบบนี้
ใช่ตอนนี้ผมยืนอยู่ในจุดที่ตื่นเต้นมาก <laughs>
วูบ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 ผ่านหน้าผ่านหน้าวูบวูบวูบ
4D อะครับโอเคก็นี่ก็คือ basic ที่ต้องรู้นะครับก็จะมีเวลาให้คุณผู้ชมนะครับไปฝึกกัน1อาทิตย์นะครับ1สัปดาห์กับการเริ่มต้นอันนี้นะครับ
ฝึกอันนี้ให้คล่อง
ฝึกอันนี้ให้คล่อง
สำหรับคลิปนี้นะเราจะมี3ท่าให้แบบลองคุ้นชินกับท่าพวกนี้3ท่าที่เราบอกไปก็คือ
forward pass
forward pass
throw down
throw down แล้วก็
around the world
around the world
ก็
แค่นี้
ไปฝึก2มือพยายามฝึก2มือแต่ทีละข้างก็ได้ใครมีลูกเดียวก็ทีละข้างไปก่อน
ฝึก ทีละข้างแล้วก็สลับมือแล้วก็
ใช่
ข้างหนึ่งใครมี2อันก็ลอง2มือเลยเพราะลอง2มือมันจะเป็นไวกว่า
ใช่ แต่ว่าก็หาพื้นที่กว้างๆนะครับ
ต้องกว้างนิดนึงนะ
หาพื้นที่กว้างๆ มีความสูงนะบ้านใครหลังคาเตี้ยก็ต้องกะดีๆไม่ให้ไปเล่นแล้วโดนหลอดไฟแตกขึ้นมานะครับก็เล่นข้างนอกบ้านก็ได้หรือแบบหาที่โล่งๆไม่มีแบบแจกันไม่มีของมีค่ารอบตัวไม่มีผู้คนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องนะครับก็ต้องระมัดระวังกันโอเคก็วันนี้ก็3ท่านี้
ใช่ใช่ใช่ จริงไม่ยากหรอกฝึกวันเดียวก็เป็นแล้ว
ใช่แต่เราให้เวลาก็คือไปฝึกให้คุ้นชิน
ฝึกให้มันคุ้นให้แบบเราสามารถแบบเฮ้ยรับลูกได้ทุกองศาเลยอ่ะอุ้ยพุ่งทางไหนก็รับได้นะปึ๊บปึ๊บรับได้ตลอด
เพราะว่ามันต้อง2 มือ วิธีฝึกก็จะมีแบบปาพร้อมกัน2มือหรือสลับมือ
สลับมืออะไรประมาณนั้นแล้วแต่จังหวะ
พร้อมกันแล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่จังหวะเลย
ก็ต้องไปฝึกกันดูนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับก็เป็นการสอนประเภท 2A นะครับเดี๋ยวจะมีเป็นซีรีส์สอนไปเรื่อยๆนะครับอาทิตย์ละคลิปนะครับก็ให้เวลาฝึกกันนะเพราะว่า 2A นี่เป็นประเภทที่ต้องอาศัยการฝึกซ้อมค่อนข้างมากแล้วก็ต้องให้เวลากับตัวเองนะครับอย่าไปเร่งนะครับทีเนี้ยมันมีคำถามแน่ๆว่าแล้วรูปแบบเนี้ยมันใช้ได้ไหม
ค่อนข้างมาก ลืมเลยเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูทำไม
อันนี้คือเชือก 1A นะเนี่ย
มันถึง
ไกลไหม
อุ้ยอุ้ย
ไกลไหม
คือโดนหัวแตกเลยนะมันพุ่งขนาดนั้นน่ะ
โอ้ยไกลไกลคือไกลมากนะครับ
โอ้ไกลไกลไกล มันคุมยากมากเลยนะคุมถือว่าคุมยาก
คุมยากอะ ลองใช้เชือก
อ่ะ
ไซส์เดียวกันคือไกลจัดเลยเมื่อกี้
ไกลจัด
<laughs> นึกว่าสไปเดอร์แมน
แต่สมัยก่อนเขาเล่นกันแบบนั้นนะ <laughs> เล่นได้ไงวะโคตรลำบากเลย มันถามว่ากระตุกขึ้นไหมกระตุกขึ้นนะแต่ว่าไม่เร็วอะจังหวะ
มัน ไม่ มันจังหวะมัน
มันยังมีแบบ delay นิดนึง delay วินึงอะถือว่ายากนะเพราะว่า
นิดนึง
2A มันต้องต่อเนื่องคือมันต้องไปแล้วกลับเลยถ้ามันไปแล้วฟรีเนี่ยมันทำให้เราเสียจังหวะในการ
ใช่
loop อะใช่คือพอออกไปปุ๊บเราสะบัดอะลูกมันต้องกลับถ้าลูกมันไม่กลับเนี่ยคือแบบตัวใครตัวมันเลยนะคือหัวแบบไอ้เหี้ยมันจะไปทางไหนวะมันจะพุ่งมาตอนไหนวะเนี่ยดูนะ <laughs> พอคืออะเราเทียบมือซ้ายปกติถ้า responsive อะ responsive จริงปาปุ๊บหมุนปุ๊บมันต้องมาเลยนะ ใช่ปะแต่เราดูอันนี้นะมันจะมีจังหวะน่ากลัวนิดนึง <laughs> จังหวะเอ้ยจังหวะคือมันไปแล้วมันแบบเหมือนพุ่งไปแล้ว
เหมือนแบบเอ้ยอย่าล้างกูอย่าล้างกูเฮ้ยกลับมา
เอ้ยยังไม่ไป อย่างนี้เลยแบบเหมือนเพื่อนจะเปิดไอ้
เอ้ยกลับก่อนกลับก่อน
แล้วคือมันน่ากลัวคือเราไม่รู้ว่ามันจะพุ่งออกมาตอนไหน ไม่รู้ว่ามันจะไปแบบไปหนืดข้างในตอนไหนไงไม่รู้ว่าซิลิโคนจะไปโดนเชือกเพื่อให้ลูกกลับมาตอนไหน
และอีกอย่างหนึ่งคือทรงมันอะมันเป็นทรงที่มันต้านอากาศมากเลยนะ
มันกว้างอ่ะ
คือการที่มันคือเวลา
มันกว้าง
loop อะถ้าดูแบบ slow motion อะลูกมันจะพลิกตลอด ลูกมันจะพลิกตลอด มันจะไม่ได้เข้าแล้วออกไปตรงๆอย่างนี้
ใช่
มันจะพลิก
เวลา loop อะลูกโยโย่อะมันจะหมุนมันจะหมุนไปอย่างนี้ มันจะสลับด้านไปเรื่อยๆถ้าเราสังเกตสมมติว่าโยโย่อะฝามันเป็นคนละสีอะฝามันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ
ใช่
คือมันจะสลับด้านสลับด้านไปเรื่อยๆ พอมันเป็น imperial อะมันไม่ต้านลมไง มันหมุนได้ตลอด มันเลยไม่เกิดอักแบบเบี้ยวในการ loop ไม่ได้เสียองศา เราเต็มที่เรา loop ได้ประมาณนั้น คือมันฝึกมากเลยนะ ฝืนอะฝืนอยู่นะ มันจะเป็น side rider
ฝืนฝืนฝืน
มันจะเป็น side rider
เพราะเหมือนลูกมันไม่อยากจะพลิกตัวเองอ่ะ เพราะว่าเป็นลูกทรงพวกนี้มันจะแบบเหมือนสมดุลมันจะค่อนข้างนิ่งดีแบบตรงนิ่งกว่า
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
นี่ขนาดเป็น responsive ยังขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นพวก unresponsive แบบ 1A จริงๆอ่ะ ไม่ได้เลยนะ
เออ ปาแล้วไปเลยนะ
ไปเลยนะ เป็น around the world ทุกดอกเลยนะ
พอสุดเชือกก็เป็นไวกิ้งเลย ปุ้งแล้วก็ไหล ไหลออก ไหลมาอย่างนี้เลย
นะครับ ก็เน้นย้ำเรื่องของการเลือกลูกให้ถูกประเภทการเล่นนะครับ
เพราะว่าถ้าไปเล่นเงี้ย พอเรามาฝึกเนี้ยมันเสียเวลานะมือเราอ่ะจะรวนไปหมดเลยไม่รู้ว่าเราจะต้องปัดลูกไปยังไงอะไรอย่างนี้
เสียเวลาใช่ แล้วมันเล่นยากมากเลย ถ้าเกิดแบบใครแบบผมไม่เชื่อหรอก ผมจะใช้ลูกนี้พี่หลอกผม ก็เอาเลยเต็มที่ ถ้าเล่นได้ก็มาโชว์ด้วย จะรอดูเลยนะฮะ ก็นี่ก็คือน่าจะทั้งหมดแล้วแหละของ EP 0 นะครับ
ทั้งหมด EP
ก็เป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่วัดเชือกอะไรอย่างครับ
0
ก็เราตอบไปในคลิปนี้หมดแล้ว ต้องใช้ลูกแบบไหนแล้วก็ท่าที่ควรรู้ก่อนในการเริ่มต้นนะครับ
ลูก อ่า
ก็จะมีประมาณ
อ่า
3 ท่านะครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นสรุปท้ายคลิปเนาะ
อืม
ก็มีประมาณ 3 ท่านะครับ
อืม
ก็มี forward pass throw down แล้วก็ around the world นั่นเองนะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเริ่มกับ EP ที่ 1 นะครับ จะเป็นการสอนในชื่อท่าว่า
ชื่อตอน Loop the Loop
Inside and Outside นะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ตั้งใจซ้อมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ ติดตามไปด้วยนะครับ แล้วก็มาฝึก 2A ไปด้วยกันนะครับ และเจอกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่มันยุคของ 2A เว้ย
เอ้ย